สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะพา มาเล่น เอ่อ แมปดาบอันนี้นะฮะ ผมเล่นมานานแล้วนะครับ โอเค อันเป็น ไม่ใช่แมปนี้นะคะจริงๆ แต่แมปนี้เขาอัปเดตใหม่เป็น เออเขาเรียกว่าอะไรคุณผู้ชม แมปสัตว์เลี้ยงโรงพยาบาลสัตว์เลี้ยง มาแล้วนะครับ คุณผู้ชม นี่ผมแต่งตัวแบบนี้ ผมเอาสัตว์เลี้ยงออกมาก่อนเป็น หมาหมาก็แล้วกันบ้านผมเลี้ยงหมา โอเคเอารถเป็นรถ นี่นะครับ sorry คุณผู้ชม นี่ จัดไป เดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกันดีกว่าคุณผู้ชม Let's go นี่เลยนะครับ บ้านของผม เอาเดี๋ยวดีหมาหมาผมนอนนะ โอเคเข้าไปเลยบ้านก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับผมดาบก็จะเป็นดาบ ปลายของดาบ ที่จับของดาบจะเป็นเอา ก็จะเป็นสีทองกับสีม่วงเข้มนะครับส่วน ตัวดาบเนี่ยจะเป็นสีขาวกับสีดำๆเทา นะครับเหมือนทุกอันเลยเหมือนกันทุกอันเลย ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นเทียน นะครับ อันนี้ก็คือชุด นินจานะฮะ นี่ชุดผมงั้นผมเปลี่ยนเลยว่ะ เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ผมเปลี่ยนทรงผมด้วยดีกว่าเป็นทรงผมผู้ชายตั้งตั้งโอเคประมาณนี้ นะครับ แล้วเราก็ขึ้นไปข้างบน ก็จะเจอกับประมาณนี้นะครับข้างบ้านก็เป็นกำแพง ตรงนี้เป็นห้องน้ำประตูสวยด้วยคุณผู้ชมเออ ที่นี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำอาหารนะฮะ มาอุ้มเลย นะครับ เดี๋ยวผม ปล่อยไว้ตรงนี้ อาหารก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ มีสปาเกตตี้ ฮอทดอก อะไรต่างๆ มีกุ้ง มีปลา มีไข่เจียวนะครับ เอ้ย ไข่ดาว มีพิซซ่า นะฮะ ประมาณนี้เลย แต่ผมยังไม่ทำ ตรงนั้นก็มี ตรงล้างที่ล้างมือ แล้วก็ ที่ทำน้ำนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่ทำซูชิ นะฮะ เพราะว่า บ้านหลังนี้มาจากญี่ปุ่น <laughs> อ่า รูปภาพก็จะเป็นประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อนดีกว่า เอ่อ อาบน้ำตรงนี้นะครับ เอาขึ้นมาก่อน คุณยังไม่พร้อม โอเค เดี๋ยวผมเอาขึ้นมาถือดีกว่า อ่า โอเค นะครับ ลงไปกันเลย เดี๋ยวผมเอาดาบก่อนดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมเพิ่งสังเกตที่ปลายดาบมันจะมีเอฟเฟกต์สีขาวๆด้วยนะครับ ขอลองฟันดูหน่อย อ๋อ เวลาฟันก็จะมีเสียงเชี่ยด้วยนะ ไม่ใช่คำหยาบนะ ไม่ใช่คำหยาบนะ ไม่รู้ ขอโทษนะครับ มัน มันพูดเอง งั้นเดี๋ยวผม สปอนรถดีกว่า รถก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมเปลี่ยนสีเป็นสีขาว หรือสีเขียว โอเค สีเขียว เป็นสีเข้มๆหน่อย นึง โอเค แล้วไปที่แสงสว่างนะคะ ผมก็จะเห็น นะฮะ ผมก็จะเห็นเป็นสีของ เข้ม นะฮะ นี่ประมาณนี้ดีกว่าคุณผู้ชม โอเค ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ รถก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเค ผมเห็นบอกว่า มันอัปเดตใหม่ด้านล่าง นะ แป๊บนึง เดี๋ยวเราวาร์ปไปเลยดีกว่าสามสองหนึ่ง ถึงแล้วครับท่านผู้ชมด้านหน้าตรงนี้เลยโรงพยาบาลสัตว์ ถึงแล้ว ก็ประมาณนี้ นะฮะไม่มีคนทำเลย ประมาณนี้ นะครับก็จบประมาณนี้ ก็จะมารีวิวประมาณนี้นะครับ